สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Toni Fantasy Football นะครับผม ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงเกม week สาม ใน ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ของทีมผมกันนะครับ ก็ตาม หัวข้อเลยครับ Jesus is Calling นะครับผม ก็ อย่างที่ทุกคนทราบกันทีมผมก็ไม่มี Jesus ใน week ที่สองนะครับ ก็ทำให้ อ่า เสียหายไปกว่า สิบเก้า แต้มนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ อ่า Jesus โทรมา จี้ติดแล้วนะครับผม ก็ อ่า ต้องพิจารณาด่วนเลยนะครับผม อ่า ก็ ฝากติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับผม สำหรับ Toni Fantasy Football Podcast ที่ อ่า ผมจะมาพูดทีมของผมในทุกสัปดาห์นะครับ ก็ก่อน deadline จะประมาณวันหนึ่งนะครับผม โอเค ก็ อ่า ย้อนกลับไปดูผลงานในเกม week สองนะครับผม ซึ่งก็ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะครับ เกม week สองของผมก็ อ่า ทำไป ห้าสิบ คะแนนเท่านั้นเองนะครับ โอ้ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบแปด นะครับผม ในแง่ของอันดับถ้าเกิดจะไม่ให้ตกนะครับ ก็ เสียหายไป สิบแปด แต้มนะครับ หล่นจาก เจ็ดแสน ลงมาอยู่ สองล้านเจ็ด นะครับ อันดับตกมาทีเดียว วีคเดียว สอง ล้านนะครับผม โดยเป็นผลงานของพี่เชซุสคนเดียวเนี่ย ประมาณ หนึ่ง ล้านกว่าอันดับนะครับผม ก็ ความโหดของ Effective Ownership นะครับ มันก็อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าคูณด้วยคะแนนที่สูงเข้าไปก็ จะเสียหายหนักนะครับ วีคนี้ผมก็ได้คะแนนจาก อ่า ซานเชสมาหน่อยนะครับผม คลีนชีทนะครับ ไบรตันแบบ อ่า ค่อนข้างจะ อ่า สูสีเนาะกับ นิวคาสเซิลนะครับ แล้วก็กันเซโลนะครับผมก็ได้โบนัส สอง ด้วย แล้วก็ แอสซิสต์นะครับ แล้วก็มีมาร์ติเนลลี่นะครับ แล้วก็ตัวความหวังของหมู่บ้านนะครับ ดาวินนูนเยสนะครับ หลังจากยิงไม่เข้าไป สอง บิ๊กแชน ก็เรียบร้อยเลยนะครับผม ทบหนึ่งเรียก อ่า รายงานตัวด่วนนะครับ ก็เลยต้อง ออกจากสนามไปได้เพียง หนึ่ง คะแนน แล้วก็ติดลบสามจากใบแดงก็เป็นลบสองนะครับ ทำให้ นอกจาก ไม่ได้แต้มบวกแล้วยังติดลบอันดับไป แปดหมื่น อันดับนะครับผม แล้วก็กัปตัน ฮาแลนด์ก็ไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่นะครับผม อ้าว แล้วทีมผม ซาร่าหายไปไหนเนี่ย <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยครับ ก็มีซาร่าอีกสอง แต่ก็สองคะแนนก็เหมือนไม่ได้อะไรนะครับผม ก็ตอนนี้ก็หล่นมา สองล้านเจ็ด นะครับ อันนี้เราก็มาดู template ของ week นะครับ ที่ทำให้อันดับร่วงนะครับ ก็จริงๆ week นี้ ก็ template มันก็จะเป็น template ก่อนเริ่ม week สองนะครับผม พอก่อนเริ่ม week สองปุ๊บ ก็ template มันก็จะกลายเป็น มีคนที่มีคูลูเซฟกี้ วอร์ดพราว แล้วก็ดาวินนูนเยสนะครับ ตามที่วงสี่เหลี่ยมไว้ก็เขาจะเข้าไปอยู่ใน top หมื่นแทน ก่อนเริ่มเกม week หนึ่งนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็นหน้าตาของ template ที่ week สองอยู่ top หมื่นนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปพอสมควรใน week แรกๆเนี่ย template มันจะเปลี่ยนเร็วนะครับ เปลี่ยนทุก week เพราะว่ามันมันค่อนข้างจะสูสีกันอยู่นะครับ ได้บวกลบ ยี่สิบ แต้มนี่ก็คือเปลี่ยน template แล้ว ก็ตอนนี้ผมก็เลยลองมาวิเคราะห์ดูจากจาก ทีม ส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็เอามาดูว่าเออ template ที่มันเป็นจริงๆเนี่ยของแบบ ทีมที่อยู่ในกลุ่มนำเนี่ยเขาจะเป็นหน้าตาประมาณไหนนะครับ ก็ดูแล้วอาจจะเป็นทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ ก็จะมีหลุยส์ดิอาซนะครับกับ เนโต้ที่เข้ามานะครับ แล้วก็ ก็น่าจะเป็นพวกมาร์ติเนลลี่ เคซุสอะไรเงี้ยนะครับ ที่แบบว่า นำสกอร์มาแล้วก็ซินเชนโกอาจจะได้ผลประโยชน์มาจากนัดแรกนะครับ แล้วก็มาถึงนัดนี้ แต่ก็ตัวซินเชนโกเนี่ยผมว่าอาจจะสูสี อาจจะคนที่มีซินเชนโกหรือมีทิปเปียเนี่ยอาจจะใกล้เคียงกัน ถ้ารวมสองนัดทิปเปียจะแซงก็อาจจะเป็นทิปเปียได้นะครับ คนที่มี template ใน อันดับสูงๆนะครับ ประมาณนี้ก็ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าเราก็จะหาทางเจาะเข้าไปยังไง ก็ ถ้าดูก็จะเห็นจุดอ่อนนิดนึงว่าทิปเปีย สมมติเป็นทิปเปียแทนซินเชนโก้นะครับ ทิปเปียเนี่ยก็เจอแมนซิตี้นะครับ วันนี้ก็ ทีมที่กลุ่มนำก็อาจจะต้อง เปลี่ยนทิปเปียออก หรือไม่ก็ต้องหาทางแก้ไข หรือว่าถ้าใช้ทิปเปียสู้กับแมนซิตี้เลย ก็อาจจะเป็นจุดอ่อนให้เราเจาะได้นะครับ แล้วก็ตอนหลุยส์ดิอาซกับเนโต้ก็เป็นตัวที่โปรแกรมไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้ก็ มีโอกาสที่มันจะเปลี่ยน template ไปใน week นี้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาดูว่าเราจะเจาะยังไง ผมก็คิดแล้วว่า ตัวก็คือเคซุสเนี่ยโอเค fixture เขาดีแล้ว แล้วก็ ต้องเอาเข้ามาแล้ว ผมก็เลยเปลี่ยนตัวไปเลยนะครับ จากนุนเยสไปเป็น เคซุสนะครับผมก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยนะครับผมปวดหัวเลยช็อตนี้นะครับ โดน ชี้หน้าด่าแม่ทีเดียวนะครับผมก็หัวโขกปั้งหนึ่งใบแดงนะครับมึนตึบเลยก็ มาไวไปไวแต่ก็ผมดูแล้วลักษณะการเล่นของลิเวอร์พูลที่มีดาร์วินนูเยสก็ค่อนข้างจะเป็นตัวหัวหอกทะลวงฟันนะครับ ก็เป็นไปได้ที่อนาคตเราอาจจะได้เห็นเขาถ้าเกิดสมมติเขากลับมาแล้วแบบ มีผลงานต่อเนื่องเลยจากจาก ช่วง pre-season แล้วก็ต่อด้วยนัดแรกเนี่ยถ้าเขายัง หาพื้นที่ได้ดีกระตือรือร้นกับทีมแล้วทำให้ กลับมาแล้วได้รับโอกาสต่อเนี่ยซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นไหมนะครับผมก็ว่ามีโอกาสที่เราจะได้ใช้นุนเยสในอนาคตนะครับ โอเคก็ ไว้เจอกันครับ นูนเยสลาก่อนนะครับ เชซุสก็โทรมาแล้วนะครับ ผมก็เปลี่ยนเข้ามานะครับ ผมก็ใช้ไปหนึ่ง transfer นะครับ ก็หมดแล้วมี transfer เดียวนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีตัวที่จะเจาะ template ก็จะเป็นตัวแบบราคาถูกนะครับ กาเบรียล แล้วก็อาจจะเป็นเนโกวิลเลียมนะครับ แล้วก็อันเดรียสนะครับผม ก็สามตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เปอร์เซ็นต์โอน คือจริงๆเปอร์เซ็นต์โอนต้องบอกว่าเยอะของเนโกวิลเลียมกับอันเดรส แต่ว่าส่วนใหญ่จะไว้สำรอง เพราะฉะนั้น week เนี้ยอาจจะเปอร์เซ็นต์ effective ownership ไม่สูงมาก แล้วก็กาเบรียลก็ยังเป็นตัวตัว ตัวดับ template อยู่นะครับ เพราะว่าไม่ไม่ค่อยมีใครมีนะครับ เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างต่ำ ก็ มี สาม ตัวนี้ที่จะลุ้นนะครับ แล้วก็ผมก็มีอีก option หนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดสมมติ อันเดรส มีข่าวว่าเจ็บหรือว่าไม่พร้อมลง แต่ว่าล่าสุดเหมือนจะพร้อมนะครับ ก็คิดว่าน่าจะโอเค หรืออีกวิธีหนึ่งถ้าผมจะเปลี่ยนตัวลบสี่เนี่ย ผมก็อาจจะเอาไบลี่หรือเนโตออกสักคนหนึ่งเพื่อเป็นกลาง อ่าแล้วก็จะมีงบประมาณ แปดถึงเก้า ล้านนะครับ ก็อาจจะเอาพวกกองกลาง แปดจุดศูนย์ มาลุ้น ก็อาจจะเป็นเมสันเมาท์หรือไม่ก็ลงมาเป็นคูลูเซฟกี้นะครับเออหรือไม่ก็เป็นคูลูเซฟกี้หรือไม่ก็ลงมาเป็นอ่าวิลเฟรดซาฮาเลย ก็อันนี้ก็อาจจะมี budget เหลืออีกประมาณล้านกว่าๆไว้เผื่อแก้ไขในจุดอื่นได้นะครับ ก็ผมดูแล้วก็ เนโกวิลเลียมนะครับ ถ้าเกิดสมมติจะเปลี่ยนมาก็อาจจะเอาเนโกวิลเลียมออก แต่ซึ่งนัดนี้ก็อยากใช้เนโกวิลเลียมเหมือนกันนะครับ ฟอร์มจากนัดที่แล้วเขาก็ดูดีเลย มีโอกาสยิงด้วยนะครับ แล้วก็เอเวอร์ตันตอนนี้ก็ต้องบอกว่ากองหน้าไม่มี แล้วก็ทรงยังไม่ ดูทรงยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่ ก็อาจจะทำให้เนโกวิลเลียมมีลุ้น clean sheet ได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็โอกาสก็ไม่เยอะมากนะครับ ผมก็เลย อาจจะ ดู ว่าถ้าเกิดมีโอกาสก็อาจจะลบสี่แล้วก็เอาตัวมาแทนเนโกวิลเลียมได้นะครับ ก็ตรงนี้อาจจะขอตัดสินใจใน Deadline Live Stream ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ก่อน Deadline ประมาณ สอง ชั่วโมงครับ บ่ายสามผมก็จะมาทำ Deadline Stream นะครับผมก็ยังไงติดตามกันได้นะครับผม แล้วก็จะเชิญแอดเบนมาคุยด้วยนะครับผมก็ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ยังไงถ้าใครยังไม่ได้จอยลีกก็เรียนเชิญได้นะครับคราวที่แล้วก็คุณ เอ แซด กรุงศรีนะครับผมคุณ คุณเจมส์นะครับ คุณเจมส์ก็ชนะมินิลีกของผมไปนะครับ แล้วก็ ได้รางวัลไปแล้วก็ได้อันดับสองของประเทศไทยด้วยนะครับ ต้องบอกว่าสุดยอดจริงนะครับคุณเจมส์ก็ league code นะครับ ห้า เอ็กซ์ จี อี พี วาย นะครับ ก็ ห้ามอ่านออกเสียงนะครับผมมันจะลงท้ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ก็ลองดูได้นะครับผมถ้าใครยังไม่จอย เรียนเชิญนะครับ แล้วก็ฝากติดตามนะครับ ช่อง Toni Fantasy Football นะครับ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็มันจะมีแจ้งเตือนไปได้นะครับ เวลาที่ผมมีคอนเทนต์ใหม่ๆ ก็ตอนนี้ก็มีรายการที่อยากโปรโมทนิดนึงก็คือเป็น Road to Wild Card นะครับ ที่หลายคนอาจจะ อยากใช้ Wild Card เร็วๆเนาะเพราะว่าปีนี้มันก็ก็ ไม่เรียกว่าเร็วเท่าไหร่ก็อาจจะเรียกว่าอาจจะมีเป้าหมายในการใช้ Wild Card ที่แน่นอน เราก็อาจจะค่อยๆมาอัปเดต เราก็มาค่อยๆอัปเดตกันว่า ตัว template ที่น่ามีถ้าเรา wild card เนี่ยมีใครบ้างแล้วนะครับ แล้วก็ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะ target wild card กันที่ game week เก้านะครับ แต่ก็ต้องบอกเลยว่ามีหลายท่านก็กด wild card ไปแล้วใน week นี้นะครับ ก็ไปย้อนดูได้นะครับ อาจจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ฝาก ช่องเอ่อ Facebook นะครับ Facebook Group นะครับ อันใหม่ที่ผมทำขึ้นมานะครับ ผมก็ชื่อ Thai FPL Community นะครับ ลอง search Facebook Group นะครับ เป็น Community นะครับ Thai FPL ก็ลอง กดติดตามกันได้นะครับ อันนี้ก็เชิญชวนนะครับให้ทุกท่านที่อยากจะมีข้อมูลอะไรมาแชร์เนี่ย ก็ถ้า คิดว่ามีประโยชน์กับวงการ เอฟ พี แอล ของบ้านเราก็ เชิญชวนนะครับมาแชร์ข้อมูลได้เลยนะครับผม ก็ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใน Deadline Live บ่ายสามโมงวันเสาร์นะครับผมก็ Deadline Game Week สาม นี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมแล้วพบกันใหม่สวัสดีนะครับ